สวัสดีค่ะ มากันหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ ภาพและเสียงชัดเจนไหมคะ ภาพและเสียงชัดเจนบอกเราหน่อยนะคะว่าว่าภาพชัดเจน เสียงชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ สามร้อยแปดสิบ คน ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน มีใครเป็นชาวเวียงป่าเป้าบ้างไหมคะ แปดร้อย คน มีใคร หนึ่งพัน คนอ่ะมีใครเป็นชาวเวียงป่าเป้าหรือว่าชาวเชียงรายนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย คนบอกเราหน่อยนะคะว่าภาพและเสียงชัดเจนไหมนะคะ ว่าวันนี้ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะคะ สวัสดีเจ้า โอ้ชัดเจนทั้งภาพและเสียงเลย นี่นะคะเป็นคุณหมอนะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็แล้วก็เป็นท่านนายอำเภอนะคะ วันนี้เรามากันที่เวียงป่าเป้านี่คือ อยากให้ดูนี่ค่ะ ชัดเจนอ่านี่คุณหมอ คุณหมอทักทายลูกเพจหน่อยค่ะอ่าอันนี้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอทักทายลูกเพจหน่อยค่ะ
ท่านนายอำเภอ เดี๋ยวนะท่านนายอำเภอ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่ค่ะ วันนี้เรามาดูความคืบหน้าเชิญด้านหน้านี้เลยค่ะ
อ่ามามามาเดี๋ยวเรามายืนคู่กันหน่อย
คุณหมอ งบประมาณ สิบเก้า ล้านแล้วถอดถอดแมสได้นะคะงบงบ
อ๋อได้
อ่า
ประมาณ สิบเก้า ล้านแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
นี่ค่ะลูกเพจ
ลูกเพจบอก
ขอบพระคุณครับถือว่าเป็นธารน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่มาสู่ชาวเวียงป่าเป้านะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งมหัศมหัศจรรย์ในชีวิตของผมเลยทีเดียวครับรู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับ เวลา เวลาน้อยนิดนะครับแต่รู้สึกว่าพลิกชีวิตชาวเวียงป่าเป้าขอบคุณ ธารน้ำใจจากทั่วทุกสารทิศ
ค่ะ
และก็ชาวเวียงเป้านะฮะพวกเราทุกคนยินดีที่จะช่วยเหลือ
อ่า
ทุกๆท่านทั่วประเทศเช่นเดียวกันครับ
โอ้มีคนมาสวัสดีคุณหมอเยอะเลย
สวัสดี
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับอ่า
ครับ
อันนี้ท่านนายอำเภอบ้าง
สวัสดีครับครับสวัสดี
อ่
ค่ะท่านนายอำเภ
ครับ
าเป็นไงบ้างครับ
อคุยกับ
ครับ
สิบแปดสิบเก้าล้านหลั่งไหลเข้ามา
ครับความรู้สึกก็ไม่ต่างกันที่คุณหมอได้เรียนไปแล้วนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนเวียงป่าเป้ามากนะครับเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่ยังมีพี่น้องประชาชนนะครับที่คนไทยทั้งหมดนะครับที่ยังไม่ทิ้งกัน
อ๋อ
เช่นเดียวกันครับชาวเวียงป่าเป้าก็ยินดีที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมของทุกๆพื้นที่เช่นเดียวกัน
อ๋อพี่จันมาด้วยพี่จันบอกว่าสวัสดีค่ะคิดถึงทุกคนเลย
ครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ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 ยินดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ภรรยาคุณหมอก็อยู่ตรงนี้นะคะ
อ่านี่
วันนี้เป็นรอยยิ้มที่เปลี่ยนไป
เอออันนี้คนที่ยิ้มไหมคนที่ยิ้ม
คนที่เดินนี่ยิ้มแป้นกว่า ดีใจค่ะ
อันนี้คืออาคารใหม่ของเราเนาะที่ได้สร้างมาแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกเพจได้ทำบุญมาเนี่ยเราจะสรรหาจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหมดมาเพื่อที่จะมาลง
ใช่ อืม
เขาเรียกว่าลงในอาคารนี้ทั้งหมดเพื่อที่จะเปิดให้บริการ
อืม ทำให้เป็นอาคารที่มีชีวิตเพื่อช่วยชีวิตนะคะไปดูข้างในหน่อย
ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูข้างในกัน อันนี้ข้างบนชั้นสองนะครับก็จะเป็นห้องเขาเรียกเป็นห้อง
ต่อ
วี ไอ พี เนาะ
ใช่
ทุกโรงพยาบาลก็จะมีอยู่แล้วห้องพิเศษ
เป็นห้องเป็นห้องพิเศษ แต่นี่เดี๋ยวเราให้ดูห้องคือตึ ที่เรามาในวันแรกค่ะสภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้คือห้องพิเศษเนาะ
คือ ใช่ห้องพิเศษแต่ว่ายังล้นล้นแบบนี้คุณหมอเล่าว่าคือ คือชาวเวียงป่าเป้าเขาช่วยกันสุดกำลังเลย ยี่สิบเอ็ด ล้านเนี่ยทั้งหน่วยราชการภาคธุรกิจประชาชนศิลปินพระสงฆ์คือจัดกันมาเลยทอดผ้าป่าแห่กฐินอะไรกันมาคือคือทุกวิถีทางให้ให้ได้ตรงนี้มาแล้วก็มีการเก็บครอบครัวละสองร้อยบาทเขาก็ลงขันกันมาได้อาคารหลังนี้มาสองชั้นนะคะแล้วก็เนี่ยอาคารก็ยังร้างอยู่แบบนี้คือคือเป็นอาคารใหม่แต่ว่าเป็นอาคารร้างเพราะว่าไม่มีคนเข้ามา
ศิลปิน อืม <laughs> คืออุปกรณ์อาจจะยังไม่ครบครันนะครับแต่ว่าอันนี้เราก็เตรียมพร้อมมาหมดแล้วมี
นะคะ ใช่
built-in เอยมีอะไรมาพร้อมมีพัดลมแต่ว่ามีข่าวดีว่าห้อง
ใช่
วี ไอ พี ของเราจะมีแอร์แล้ว
เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างดีกว่าว่าข้างล่างเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะวันที่เรามามันโล่งไปหมดเลย
<laughs> ครับ อืม
พอพอทุกท่านน่ะหยิบยื่นธารน้ำใจคนละสิบบาทยี่สิบบาทหรือว่ามีกลุ่มธุรกิจหรือว่ามีชาวเวียงป่าเป้าที่เขารู้หรือว่ามีแบบบรรดาผู้ใจบุญทั้งหลายเขาก็บริจาคคือเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทแต่บางคนเป็นล้านเป็นแสนเป็นหมื่นอะไรเงี้ยแล้วมาช่วยกันข้างล่างก็เลยได้เป็นระบบเขาเรียกอะไรคะคุณหมอท่อออกซิเจน
เป็น
ออกซิเจน
ไปดูดีกว่าค่ะพาไปดูกันนะคะ
อ๋อไปต่อท่อออกซิเจนไว้รอป่ะเดี๋ยวเราไปดู
ไปค่ะท่านนายอำเภอเชิญค่ะ
นี่นะครับเราอยู่ชั้นสองอากาศดีมากคือลมมันจะโกรกเนาะลมแบบถ่ายเทได้ดีมากแล้วก็เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ติดใจเรื่องบานเกล็ดว่าเอ๊ะทำไมมันแบบโบราณหรือเปล่าก็มีคุณหมอให้ความรู้บอกว่าการที่ติดบานเกล็ดเนี่ยจะเป็นการระบายอากาศได้ดีถ่ายเทได้ดีเพราะว่าจะมีเชื้อโรคเยอะเนาะที่ในวอร์ดต่าง
เออ เออ ถ่ายเทได้ดี อ๋อ
เมื่อสักครู่ค่ะมีรายงานเข้ามาว่า
ๆอ๋อครับ ว่า
เสียงคุณหมอกับเสียง หลายๆคนไม่ค่อยได้ยินได้ยินเสียงพี่มิกิคนเดียวจะขอให้พูดใหม่อีกรอบได้ไหมคะ
อ๋อได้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 เอาคุณหมอต้องพูดดังๆนิดนึง
อ๋อ
เอานั่งคุณหมอด้านนี้ดีกว่า
เอามามา เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันข้างล่างก็ได้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวให้คุณหมอกับท่านนายอำเภอยืนคู่กันเลย
อ๋อมี feedback มี feedback
มี feedback
ได้ได้
คุณผู้ชมทางบ้านซึ่งก็คือพี่จันนั่นแหละ
<laughs> ขอหูฟังหน่อยค่ะเอาหูฟังมาติดเลย อันนี้เป็นอาคารข้างล่างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดคุยกับผอ.แล้วก็นายอำเภออีกครั้งหนึ่งเนาะอันนี้เป็น
นี่วันนั้นที่เรามามันโล่งๆใช่
วันนั้นไม่มีแบบนี้เลยนะวันนี้เขาติดตั้งระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ระบบเขาเรียกระบบท่อออกซิเจนนะคะ แล้วเนี่ยติดตั้งแล้วระบบข้างล่างแล้วก็เตียงนอนมาบริจาค ห้าเตียงคือมีคนบอกว่าฉันจะบริจาคเตียงก็บริจาคมาห้าเตียงแต่ถ้ามีใครอยากจะบริจาคเตียงหรืออุปกรณ์การแพทย์ให้โทรมาสอบถามสเปคกับทางโรงพยาบาลก่อนนะคะจะซื้อมาเลยอย่างเงี้ยอย่าอย่าไม่ไม่แนะนำเลยเพราะว่าคนที่ใช้ประโยชน์เขาต้องใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะเป็นเตียงขนาดไหนสเปคขนาดไหนจะได้เข้ากับกับการทำงานในระบบอื่นๆด้วย
อืม อืม คือบางทีซื้อมาแบบว่าฉันอยากซื้อแบบนี้แบบนั้นไม่ได้เนาะเราต้องเช็คก่อนว่าทางโรงพยาบาลเขาวางระบบไว้ยังไงบ้างเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้ คุณให้คุณหมอกับท่านนายอำเภอ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนขึ้น
เอาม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 า
คุยกันอีกทีนึงค่ะ เสียงเมื่อกี้เสียงเบา
อ่าเดี๋ยวให้ให้ให้ผอก่อนละกันให้คุณหมอ
คุณคุณผู้ชมทางบ้านบอกเสียงเบาไม่ได้ยิน
ครับกราบขอบพระคุณนะครับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านทั่วประเทศนะครับที่ได้ช่วยกัน เรียกว่าเติมเต็มบุญนะครับมาให้ชาวเวียงป่าเป้า บุญที่หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับจะต่อเติมชีวิตให้ชาวเวียงป่าเป้า และพวกเราจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้คุ้มค่าที่สุดเพื่อชีวิตและลมหายใจของชาวเวียงป่าเป้านะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับว่าโอกาสใกล้ๆนี้นะครับวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เราจะเปิดตึกอาคารเวียงป่าเป้าประชาร่วมใจ ที่เวียงป่าเป้าครับถ้าหากว่า ทุกท่านได้มีโอกาสมาเชียงรายนะครับเมืองแห่งศิลปะนะครับ ประตูสู่เชียงรายคือเวียงป่าเป้าครับผ่านมาเจอกันที่นี่นะครับแล้วก็มาร่วมงานเปิดอาคารเวียงป่าเป้าประชา ร่วมใจด้วยกันนะครับขอบพระคุณทุกน้ำใจนะครับจากทั่วประเทศครับ
ครับครับ
มาที่ท่านนายอำเภอบ้างค่ะ
ครับต้องในนามของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ขอบพระคุณ ทั้งหมดทุกๆท่านครับที่มีจิตศรัทธาและมีความเมตตานะครับธารน้ำใจที่หลั่งไหลเข้ามาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะจารึก ในความรู้สึกในความทรงจำของพี่น้องประชาชนชาวเวียงป่าเป้าครับเช่นเดียวกันครับพี่น้องประชาชนคนไทยพื้นที่ตรงไหนที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนชาวเวียงป่าเป้าเข้าได้ไปมีส่วนร่วม ชาวเวียงป่าเป้ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่พวกเราทั้งหมดคนไทยเราจะไม่ทิ้งกันครับและเช่นเดียวกันครับวันที่หกนะครับเราจะมีกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่เวียงป่าเป้าก็เรียนเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราด้วยครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ครับขอบคุณครับอ่า
มีมีแต่คนมาคอมเมนต์บอกว่าสู้ๆนะคะดีใจด้วย
ใช่ ดีใจด้วยเนี่ย
มีคนมาร่วมบุญเนี่ยค่ะ
ดีใจด้วยที่ได้ร่วมบุญปลื้มค่ะเนาะ
กับ กับในโรงกับโรงพยาบาลในครั้งนี้สาธุด้วยนะคะ
อ่าสาธุขอบพระคุณมากนะครับที่ร่วมทำบุญเพื่อที่จะได้อุปกรณ์การแพทย์มาในครั้งนี้เนาะ
อืม
ตบมือค่ะ <laughs> โอเคครับ
มาชมค่ะก็เป็นแบบเดี๋ยวเราไปด้านใน
ป่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ทางเพจอีจันของเราได้เป็นสะพานบุญให้ลูกเพจทุกคนเข้ามาร่วมทำบุญในครั้งนี้
ใช่ เก่งที่สุดเลยอ่ะลูกเพจ
ลูกเพจเก่งที่สุดเลยเนาะ
เออเก่งมาก
นี่อาคารนี้เขามีลิฟต์ด้วยนะ <laughs> แต่ว่าก็คือผู้ป่วยที่ลำบากกันเนาะก็จะขึ้นลิฟต์ขึ้นลงขึ้นลง
ใช่แต่สองชั้นเราเดินได้
อ่ะ โอเคอันนี้ก็เป็นที่จุดคัดกรองอีกอันหนึ่งที่ใช้ในช่วงโควิดเนาะอันนี้
เราให้ดูด้านหน้าอาคารเต็มๆพี่ยุงถ่ายภาพกว้างของอาคารด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอาคารเต็มๆเนี่ยคือดูสิทางทางโรงพยาบาลก็ยังต้องซ่อมแซมอะไรอีกมากมายเพราะว่าดูถนนตรงเนี้ยยังเป็นหลุมเป็นบ่อคือแบบโอ้
อากาศดีมากระวังรถตก
แต่อากาศดีจริงๆ
เป็นอาคารสองชั้น เนี่ย
มาอันนี้เป็นอาคาร อาคารใหม่เนี่ยให้ดูเต็มๆอาคาร
ใช่ที่เราที่เราระดมเงินบริจาคกันขึ้นมา นะคะ
อันนี้เป็นอาคารที่เราระดมเงินบริจาคเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์เข้าอาคารนี้นะครับ
ยี่สิบเจ็ดรายการ
ยี่สิบเจ็ด รายการกันเลยทีเดียวมา
ก็วันนี้วันนี้เมื่อเช้าท่านท่านนายท่านนายอำเภอเป็นเป็นหัวโต๊ะประชุมนะคะ มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลมีมีภาคส่วนประชาชนพระสงฆ์แล้วก็มีทีมอีจันนะคะ ก็งบประมาณณวันนี้สิบเก้าล้านบาท เขาก็จะจัดสรรในการที่ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ทั้งพื้นฐานหรืออะไรก็ตามเนี่ย เตียงเติงมาใส่ในนี้ประมาณสิบล้านบาท แล้วก็จะมีในส่วนของการซ่อมแซมทำทางเชื่อม เพราะว่าเวลาจะเข็นผู้ป่วยอ่ะ
นี่เหรออันนี้ตรงนี้เนาะโซนนี้
เออมันไม่มีทางเชื่อมใช่ใช่
กับหรือว่าอ๋อข้างหลังด้วยใช่ไหมข้างหลังด้วย
ข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็ต้องเป็นแบบตามตามมาตรฐานที่โรงพยาบาลใช้ประมาณ สองจุดห้า ล้านบาท
อืม
แล้วก็อีกประมาณหกล้านกว่าบาท
ครับ
คือไอ้ไอ้ตรงตึกที่มันเป็นคลินิก
ไปดูเลยไหม
ไปพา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 ไปดู
อ่ะเดี๋ยวไปดู อีกหกล้านห้าแสน
อีกหกล้าน เออทำอะไร
ที่เหลือมันจะเป็นตึกอาคารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและความดัน
ใช่
แล้วก็จะมีไว้ฝากครรภ์ด้วยสำหรับแม่มือใหม่เนาะ
ฝากท้องด้วย
<laughs> เขาเรียกแม่มือใหม่หรือแม่มือเก่าก็ได้
แม่มือเก่าที่ท้องใหม่ก็ได้
มาเดี๋ยวเราไปดูคือคือเราเห็นแล้วมันแบบว่ามันแออัดจริงๆในส่วนของคลินิกตรงนั้นนะเนาะ
เออหลายหลายคนจะเห็นว่าเวลาแม่เราไปโรงพยาบาลนะทำไมไปนานจังเลย ไปตั้งแต่ตีห้าไปหยิบบัตรคิวกลับมาอีกทีบ่ายสาม
<laughs> เพราะว่าคนเพราะว่าเขาเรียกว่าห้องตรวจมันน้อยด้วย
คนมันแน่น ใช่ คุณหมอก็ทำงานแบบ คุณหมอคนนึงต้องตรวจคนไข้กี่คนล่ะ
อันนี้อันนี้เป็นบริเวณอาคารเก่านะครับที่เขาก็จะมีการพัฒนา
ใช่ไหม ใช่ นี่นี่คุณ คุณลุงท่านนี้ก็เมื่อกี้สอบถามแล้วตอนแรกคิดว่าจะกลับบ้านแต่ปรากฏว่าข้างในมันแออัดก็เลยออกมานอนข้างนอกใช่
อ๋อเพิ่งรอ ก็เลยต้องออกมาข้างนอกเนาะ นี่นะครับ คืออาคาร
เดินเยอะเลย
อาคารผู้ป่วยเก่าคือมีแค่หนึ่งชั้นจริงๆ
ใช่
คือห้อง วี ไอ พี ก็มีแบบอย่างละสามสี่ห้องคือมีแค่นั้นจริงๆ
เออ ใช่
แล้วก็ห้องรวม
เป็นหกสิบเตียงอ่ะ
ห้องรวมก็นิดเดียวนะไม่ได้มีเยอะเลย
ใช่ นี่เดี๋ยวให้ดูอ่ะคลินิกเนี้ยค่ะ
อันนี้คลินิกนะครับนี่ อันนี้คือคลินิกหรือเปล่าต้องถามลูกเพจก่อนอันนี้คือคลินิกหรือเปล่า
นี่ คือ คือคุณหมอก็ใช้วิธีการว่าต่อแล้วต่อชายชายระเบียงชายตึกระหว่างตึกเอาหลังคาเชื่อมกันแล้วก็กลายเป็นว่าตรงเนี้ยต้องใช้รับผู้ป่วยซึ่งซึ่งตอนนี้เขากลับบ้านกันไปหมดแล้ว เนี่ยค่ะก็จะแน่นเลยส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยความดันเบาหวานนะซึ่งเป็นเป็นผู้สูงอายุทางนั้นนะคะที่จะต้องมานั่งเวลาแดดร้อนก็ร้อนมาก
อืมแดดร้อนก็ร้อนมากเวลาฝนตกน้ำก็จะรั่วเนาะ
ร้อนมาก ใช่ใช่แดดร้อนก็ร้อนมากแล้วก็ฝนตกน้ำก็รั่วแล้วก็สาดแบบเนี้ยค่ะ
อืม นี่อุปกรณ์อุปกรณ์เกือบโดนฝนแล้วเนี่ย
ให้ดู ก็ ใช่
แล้ว
คือคือ คือเห็นแล้วก็เหมือนหนังวานิดาที่สมัยสามสิบปีที่แล้ว
นี่อันนี้ห้องห้องผู้ห้องผู้ป่วยห้องตรวจเนาะ
นี่อันนี้ห้องตรวจคุณหมอก็จะเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่เป็นอีกห้องหนึ่งมีแค่นี้จริงๆคุณหมอคะตรงตรงนี้ที่จะขยายนี่เราจะใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่คะที่เราที่เราตั้งใจไว้
อันนี้มีสองห้อง
เบื้องต้นตั้ ตั้งใจว่าจะประมาณเจ็ดล้านบาทครับ
เจ็ดล้านบาท
ครับ
อื
จะเปิดเป็นคลินิกเลย
ม ก็เป็นคลินิกเป็นแบบพิเศษโดยเฉพาะไปเลยเนาะ
อืมอืมอืม
อืมอันนี้เราวางบุคลากรทางแพทย์ไว้ประมาณกี่คนที่จะไปในร่วมในตรงนี้ครับ
ตอนนี้ก็คือจะมีทีมงานของคลินิกผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีคุณหมออยู่
อืม
บางครั้งก็สามบางครั้งก็สองนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าบางครั้งหมอก็อาจจะได้มาน้อยนะครับช่วงนี้ก็
อืม อืมอืม
ถ้าแล้วก็มีพยาบาลอีกประมาณสี่ท่านนะครับซึ่ง
อืม
ก็คงจะต้องดูแลประชาชนอย่างต่อเนื่องต่อไป
อืม
ตามที่กำลังที่เรามีอยู่นะครับเพราะว่า
อืม
ไม่ว่าจะมีแค่ไหนเราก็ดูแลเขาด้วยหัวใจเต็มที่
อืม
อ่าโอเคครับสุดยอดสุดยอด
สุดยอด แล้วก็ จะบอกลูกเพจว่าถ้าคลินิกตรงเนี้ยเสร็จแล้วอะแล้วถ้าไม่มีอุปกรณ์การแพทย์เดี๋ยวเราจะมาบอกอีก
<laughs> ขออีกนิดนึง
เราจะมาขออีกนิดนึงเราจะต้องช่วยกันให้สุดๆไปเลยนะคะ
เนาะ ก็คือให้เสร็จไปเลยในทีเดียวเนาะให้อยู่ได้แบบถึงร้อยปีไปเลย
ใช่ ใช่
<laughs> คือแบบเอายิงยาวไปเลย โอเคครับอ่ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ทางเพจอีจันได้ทำกิจกรรมดีๆเนาะให้กับโรงพยาบาลเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
กล้องหน้าดีกว่านี่ให้ให้ให้คุณหมอกับนายอำเภอได้เห็น
อ่ะอ่ะ นี่
นี่ได้ดูคอมเมนต์เห็นไหมคะ
โอเคครับครับ
นี่ค่ะสาธุดีใจด้วยที่ได้ร่วมทำบุญสุขใจที่ได้ร่วมทำบุญค่ะเห็นไหมคะลูกเพจมาคอมเมนต์คนไข้จะได้มีที่รักษาที่พร้อมดีใจที่ได้ร่วมบุญนะคะอะไรอย่างนี้
ครับกราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
อ่า
แล้วก็มากดสติกเกอร์โอเค
ไป
คร
เรากลับกันแล้วนะคะ
ับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณทุกท่าน
ครับ
นะครับ
นะคะ บ๊ายบายนะคะ
โอเค